โอ้ โอเคนะครับผม วันนี้อยู่ในเกม Plants versus. Zombies เวอร์ชัน Hero นะครับผม เป็นเกมที่ผมเพิ่งดาวน์โหลดมาเล่น และ จะพูดว่าไงอะครับ ก็คือคลิปนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับคลิป Plants versus. Zombies นะครับผมรวมๆไปแล้ว ผมเล่นภาคหนึ่ง ยังไม่จบเมมเต็มผมต้องลบเกมออกนะครับผม นั่นแหละประเด็นที่ผมไม่ได้ทำคลิป Plants versus. Zombies ภาคแรก นะครับผม เดี๋ยวผมตัดไปเพราะว่ามันรอนานเกินไป นะครับผม สำหรับในคลิปนี้ โอเคนะครับผม ผมตัดไปช่วงยาวนิดนึงนะครับผม อันนี้ มันจะเป็นแบบ คลิป story นะครับผม และ ผม ไม่อยากแปลไม่อยากอ่าน ผมเลยจะ skip ถ้ามันพูดเสร็จแล้ว skip นั่นแหละประเด็นของช่องนี้ ช่องนี้มักจะทำอะไร ของเขาด้วยตัวเอง เยี่ยม ไป ไป ช่องนี้นะครับผม มันจัดอยู่ในประเภท ที่ชื่อว่า ของ โอเคนะครับผม Plants versus. Zombies ภาคนี้มันก็จะ ให้ซอมบี้เล่นก่อน เหมือนกับเกมไพ่แต่ว่ามันเป็นเกม ที่ โอเค ค่าเลือดค่าโจมตี โอเคนะครับผม เหมือนเดิม นะครับผม เนี่ยครับผมมันเป็นเกมประเภท แบบแนวเอาซอมบี้ผักพืชมาชน กัน และพอ พืชแพ้ปุ๊บ มันก็จะมีของมาให้อะครับผม ดูนี่นะครับผม ดูนี่ครับผม ก็คือ ปืน โดนของและมันก็ไปโดน พวกพืชนะครับผม พวกพืชก็เลยกลายร่างกัน อ่ะนี่คือครั้งแรกที่ผม แปล ไม่สิ มันเรียกว่าไงนะ แปลความหมาย แบบผมไม่อยากตั้งใจแปลนะครับ เนี่ยประมาณเนี้ยพืชชนซอมบี้ มีเลือดอยู่สองอัน เขาต้องการให้คุณใส่ไอ้นี่เข้าไป และมันก็จะทำลด damage ของไอ้เจ้าซอมบี้ตัวนี้ และมันก็จะประมาณนี้ โอเค อืม โอเคนะครับผม ใช้ได้ โอเคนะครับผม ซอมบี้เล่นบ้าง มีซอมบี้หมัก ซอมบี้ถือ เป็นซอมบี้เหมือนซอมบี้โจรสลัดนะครับผม ล้มไปซะ ดูเหมือนว่าซอมบี้เขามักจะเล่นก่อนอยู่เสมอ เอาให้ไปซะ มันไงซะมันก็ไม่ได้อะไรแล้ว นี่ครับผม จะประมาณนี้ครับ เกมซอมบี้ประเภทนี้ครับผม ถ้าเกิดว่าผมตัดอะไร เพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญครับผมโอเค ได้สามแพ็คมา เหมือนเกม Jurassic World แต่อันนี้มันเป็นแบบประเภทซอมบี้นะ ผม เออเปรียบเปรียบ skip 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 ต้อง skip นะครับผม เดี๋ยวผมขอตัดช่วงนึงออกไปครับ ผมคิดไอเดียอะไรออก โอเคนะครับผม โอ้โทษทีครับผม คือประเด็นคือผมเห็นหูฟังอันนึงแล้วผมก็เอามาเสียบนะครับผม แต่มันเป็นปัญหาอะไรก็ไม่รู้เสียบไม่เข้า เปิดไม่ออก เลยผมต้องมาเป็นแบบเนี้ยครับผม โอเคนะครับผม ผมเข้าใจดีนะครับผม โอเค รับ โอเค ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องพูด แอดหนึ่งสาม เขาบอกให้เอาเข้าไป โอเค ไม่ไม่ต้องพูดแล้ว รู้แล้ว เคยเล่นมาก่อน แต่ลบ ใช่ ประมาณนั้นแหละ เคยเล่น เล่นลบ Super Power Box สปอกสปอสปอ ลดห้า damage ใช้ได้ มันจะมี Super Power Block นะครับผม ถ้าเกิดว่ามันเต็มแล้วมันก็จะ พอ พออะไรเนี่ย พอซอมบี้โจมตีมามันก็จะเป็นประมาณนี้ เข้าใจแล้ว ขอโจมตีไปไอ้นี่ ขอโจมตีไปนี่ก็แล้วกันนะ โอเค โอเค ผมเข้าใจดีนะครับ ว่าผมกำลังทำอะไรอยู่ Super Power เอาซอมบี้ตรงกลางออกไป <coughs> No. โอเคนะครับผม ประมาณนี้ครับผม ที่ผมไม่พูดอะไรเพราะว่าผมกำลังตั้งสติเล่นอยู่ และมีคนจะถามผมไหมว่า อืม ทำไม ทำไมผมถึงต้อง ใช้สติเล่น เพราะว่ามันต้องใช้ ถ้าเกิดว่ามัวแต่พูดจู่ๆมันเอาตัวโหดมา มันก็จะ แพ้ ใช่ ประมาณนั้นแหละ ได้แมวมา <coughs> ได้แมวกับผัก กับ ดอกไม้มา เขาแบบแบบเขาต้องการจะให้เราใส่ของใหม่ ไป และคอลเลคชันเขาต้องมีแค่สี่สิบอัน เท่านั้น โอเค เข้าใจการเล่นแล้ว เสียงมันชัน โอเค วันนี้ต้องการ นี่ตรงการ ซอมบี้เอ็กเทค คืออะไร ต้องการเอาตูดไปทับ โอเค ซอมบี้ไป อันนี้ พืชเล่น อันนี้ซอมบี้สามารถใช้ การ์ดเอทเทคได้ และนี่คือเวลา fighting ภาคสอง ภาคหนึ่งมันสนุกนะ ซอมบี้ทริค มันจะเอาต้องการ ใช้หัว ใช้เท้า หัวใช้เท้า รู้จักไหมหัวใช้เท้า อืม ผม ซอมบี้ทริค เอานะ ไอ้นี่ไม่มีทริคอะไรแล้ว มันปาขี้มา เฮ้ย ซอมบี้ตัวนี้มันปาขี้มา แต่อยากรู้จัง โอเค เพิ่มให้มันก่อน แต่เพิ่มให้แมวน้ำ โอเค แมวน้ำว่าไงฉันไม่รู้ แต่ว่ารู้แค่ว่า นี่ไงแมวน้ำ นี่ไงความสามารถของแมวน้ำ แมวน้ำ วางไว้กับไอ้เจ้าผักตัวนี้เลยดีกว่า ไปซะ ไม่มีทริคอะไรแล้วสินะ โอเค ไม่มีจริงๆด้วย โอเค เข้าใจแล้ว เอาตัวไปกั้นไว้ก่อน อันนี้ต้องเอาตัวไปกั้นไว้ก่อนนะ ชนะ ไม่ ไม่สิจำได้ โอเคนะครับผม สามารถกดค้างได้ ปุ๊ด ปุ๊ช พุชกุด โอเค ผมจะใช้กับไอ้เจ้าผักชีตัวนี้ก็แล้วกันนะ เขาใบอาทิตย์ยังไม่หมด สมิธ ที่โอทริก แล้วมันก็จะใช้ได้ อันนี้เรียนรู้ใหม่ ใช่ บทเรียนรู้ใหม่ ช้าเกินเป็นเต่า เร็วไปเป็นกระตุย กระต่ายกระตุย เออ ถ้าเกิดว่าได้ยิน ถ้าเกิดว่าใครได้ยินผมพูดแบบนี้ครับผม มันเป็นเรื่องปกติของเขานะครับผมช่วงนี้ ผมบอกเลยว่ามันไม่มีอะไรปกติ จริง ผมก็ จะจะตัดคลิปนะครับผม แต่ยังผมทำผมจำได้ว่าผมเคยทำ ทำคลิป ที่มันเป็นแบบว่า ทำคลิปจูราสสิกเวิลด์ แม่ผมโทรมาแล้วผมตัดไม่ทัน ผมชาร์จแบตอยู่ เลยทำให้ผมไม่สามารถทำได้ นั่นแหละประเด็น นะครับผม โอเค มันมีของ โอเค มันจะเอา มันจะให้เอา ตัวเก่าออกมา สองตัว โอเค นิดหนึ่ง ก็ยังดี โอเค เขาว่าต้องการให้ใส่ Please official with headphone เขาต้องการให้ใส่ หูฟัง หู head แปลว่าหัว phone แปลว่าโทรศัพท์รวมกันจะเป็นหูฟัง ใช่เรื่องที่จะมาพูดไหมเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะว่าสถานการณ์เป็นไงมั่ง หน้าซอมบี้สิเออ ดูเหมือนว่าจะมี ดูเหมือนว่าวัน ดูเหมือนว่ามันมี พวก มันจะมีตัวดอกกุหลาบและซอมบี้ยักษ์ซอมบี้ ตัวนั้นและก็ซอมบี้หัวกลวย ใครอย่าอ่านตามผมนะ อ่าเขาอยากจะต้องให้เราไปกดไอ้ตรงนี้ใช่ไหม เขาต้องการอยากจะให้เราไปทำ quest เขาต้องการให้เราทำ quest นี่แน่ เขาต้องการจะให้เราไปเล่น โอเค เขาต้องการ Infinity อ่านถูกอ่านผิดไม่รู้หรอก มันมีพืช พืชที่ดังที่สุด เท่าที่ผมเคยเห็นมานะ น่าจะเป็นไอ้เจ้าทันตะวันกับไอ้เจ้า ถั่ววอลนัท ใครจะเรียกตาม สิ่งที่ชอบก็ได้นะ นี่นะครับผมไอตัวเล็ก นี่มันจะมาป่วนสวนสนุกเรา นะครับผมพูดง่ายๆเลยแบบนี้ เออเออ มันต้องการ โอเค ยิงไปซะ ตุ้ม ระเบิดกันไปโกโก้ครันช์ไปเลย นี่เอาไป เอาไว้ตรงนี้แหละ โอเคนะครับผม ตัวกลาง โอเค มันอยากให้เป็น หลุมศพก่อน โอเคนะครับผม งานเล่นมันก็จะง่ายๆ แต่ว่าถ้าใครไม่รู้การเล่นมันก็จะยากๆหน่อยๆอี ตัวนี้มันจะเพิ่มเข้ามาให้ ให้นะ เอานะ เอาแมวไป อ๋อ โอเค โจมตีไปซะ มันแยกร่าง ใช่ มันแยกร่าง ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ยินที่ผมพูดนะครับผม ปกติแล้วช่องนี้มันก็จะไม่มีอะไรปกติหรอก เอาไปซะ ไอ้สามหัว ฉันเลือกนาย เอาไป ไอ้นี่ โอเคเยี่ยมนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแค่ part แรกนะครับผม อี พี ที่หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวถ้าผมมีเวลาว่าง มันก็จะมีแบบ คูณสอง อี พี ที่สอง อี พี ที่สาม นะครับผม รับตังไปก่อน New Hero โอเค โอเค โอเคนะครับผม ทุกคนครับ จะตัวอะไรดีเนาะ ตัวนี้ มี ดวงอาทิตย์ มีดวงอาทิตย์ที่ร้ายแรง อันนี้มีอุกกาบาต ขอเลือกอันนี้ก็แล้วกันนะ เพราะว่ามัน มีพระอาทิตย์ด้วย เยี่ยม มีเห็ดเกเร แล้วก็ไอ้บึน ดูเหมือนว่ามีบัญญัติมา โอ้ มันเผา สะเกี้ยงเลย เออ ถ้าเกิดว่าใครเห็นภาพมันจะเห็นว่าไอ้เจ้า เดฟ ที่มันเป็นคนช่วยสอนเรานะครับผม มันต้องการกินทาโก้ย่าง แค่นั้นแหละ โอเค โอเคนะครับผม ออกก่อน เอาสิ เลือกไอ้นี่ออกก่อนเพราะว่า ดูซิว่าไอ้พรีเมียมแพ็คมันมีอะไร โอเคทุกคนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะมี เพียงแค่นี้ครับผม ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูช่องผมบ่อยๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผม แล้วก็แชร์ไปให้คนอื่นด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าใครอยากจะคอมเมนต์เกี่ยวกับอะไร ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็อย่าลืมบอกผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบายแล้ว